จากกรณีขอทานชาวจีนที่เกิดขึ้นนำไปสู่คำถามที่ว่าประเทศไทยของเรานั้นเป็นจุดหมายปลายทางหรือว่าเป็นเป้าหมายของขบวนการขอทานชาติต่างๆหรือไม่นะครับเพราะว่าจากการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยนะครับนอกจากขอทานชาวจีนที่เกิดขึ้นในตอนนี้แล้วล่าสุดยังพบมีขอทานจากกัมพูชาและลาวเพิ่มอีกด้วยครับ ขอทาน สี่ คนนี้เป็นกรณีล่าสุดครับที่ทางตำรวจกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าจับกุมตัวที่ริมถนนสุขุมวิทช่วงสถานีรถไฟฟ้านานาแขวงคลองเตยเขตคลองเตยกรุงเทพครับ สภาพของขอทานผู้ชายที่พบสองคนนี้พิการทางด้านร่างกายส่วนอีกคนที่เป็นผู้หญิงพบว่ามีการนำเด็กมาขอทานด้วย ทั้งหมดไม่สามารถที่จะแสดงเอกสารประจำตัวใดๆให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้นะครับพบว่าผู้ที่ถูกจับประกอบด้วยชาวลาวสองคนและชาวกัมพูชาสองคน สุดท้ายก็ให้การรับสารภาพว่าได้ลักลอบเข้าเมืองมาเพื่อเป็นขอทานเนื่องจากว่าเป็นงานที่สบายและก็รายได้มากพอที่จะใช้ประทังชีวิต ทีนี้จากข้อสังเกตของทีมข่าว ทั้งสี่คนนี้ลักษณะทางร่างกายเนี่ยแตกต่างไปจากขอทานชาวจีนที่ถูกจับก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าไม่มีบาดแผลคล้ายกับการถูกน้ำกรดหรือว่าโดนน้ำร้อนส่วนแขนขาที่ผิดรูปเนี่ยก็ไม่ได้มีลักษณะของการโดนตัด ซึ่งเบื้องต้นทั้งหมดถูกแจ้งข้อกล่าวหาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็ไม่ผ่านการตรวจของพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง เบื้องต้นยังถูกควบคุมตัวอยู่เพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ